เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ยังคงแกว่งตัวผันผวนอยู่หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยในส่วนของการประชุม อี ซี บี ก็ยังไม่มีอะไรตื่นเต้น ต่อตลาดมากนัก หลังจากที่ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ การประเมินภาวะเศรษฐกิจ ของประเทศในเขตยูโรโซนจากประธาน อี ซี บี เองที่ออกมาในเชิงบวกมากขึ้น โดยมองว่าในส่วนของเศรษฐกิจน่าจะมีการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ ยังเปิดโอกาสสำหรับการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินลง ก็ ดูเหมือนว่าตลาดก็ตอบรับในช่วงสั้นๆ แล้วก็กลับมาดูในส่วนของ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐประจำเดือนเมษายนอีกครั้งที่จะมีการรายงานในคืนนี้ แล้วก็ในส่วนของรอยเตอร์เนี่ยก็มีการสำรวจว่า น่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่ง แต่ว่า ในส่วนของตลาดเองก็มีการคาดการณ์ในระดับที่ต่ำกว่านั้น ก็คงยังต้องติดตาม ความคืบหน้าจากปัจจัยดังกล่าว ขณะที่ในช่วงสุดสัปดาห์เองเนี่ยก็ ยังมีในเรื่องของการเลือกตั้งของฝรั่งเศสแล้วก็กรีซ ที่ มองว่าก็อาจจะส่งผลต่อในเรื่องของ แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ในยุโรปว่า จะในส่วนของการเมืองเนี่ยจะ ทำให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของ การที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาหนี้เนี่ยประสบปัญหา ความขัดแย้งมากขึ้นหรือเปล่าก็คงต้องติดตามดู ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ขณะที่บ้านเราเองเนี่ยมองว่า ก็จะหยุดยาว สาม วันทำให้ จึงต้องระวังแรงขายทำกำไรที่จะมีออกมาในวันนี้เนื่องจากว่าก็ยังมีความไม่แน่นอน จากปัจจัยภายนอกในช่วงสุดสัปดาห์อีกทั้งถ้ามองในเรื่องของ ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัว ร่วงลงจากความกังวลเกี่ยวกับการ ชะลอตัว ของเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ในเรื่องของ โอเปก เองที่พยายามจะกดดันราคาน้ำมันให้ร่วงลงโดยการ เพิ่มปริมาณการผลิตที่สูงกว่าโควต้าเป็น อย่างมากเนี่ยก็น่าจะเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานที่มีน้ำหนักมากที่สุดในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ โดยทั้งนี้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสอง ก็ น่าจะมีรูมในการปรับขึ้นที่จำกัด มากยิ่งขึ้นหลังจากที่เบสิสเนี่ยกลับมาปิดบวกต่อเนื่อง สอง วันโดย ก็เป็นบวกมากขึ้นอยู่ที่ระดับประมาณ สอง จุด ถ้าเทียบจากเมื่อวานเมื่อวันก่อนหน้า ก็มองว่าน่าจะส่งผลให้ในวันนี้เนี่ยยังคงแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบมอง การเคลื่อนไหว ยังไม่น่าจะผ่านระดับ แปดร้อยแปดสิบ จุดขึ้นไปได้ แล้วก็มองเอ่อแนวรับอยู่ที่ระดับ แปดร้อยหกสิบสาม จุด ดังนั้นเนี่ยก็คงต้องรอความคืบหน้าจากปัจจัยภายนอกอีกครั้ง จึงแนะนำให้ทยอยปิดสถานะลอง เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม หนึ่งสอง ที่เปิดเอาไว้เดิมออกไปก่อน ส่วนสถานะใหม่ก็แนะนำให้ชะลอการลงทุน ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Option ถ้ามองในส่วนของเอ่อ Put Call Volume ที่ปรับตัวลดลงมาอีกครั้งอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดแปดเก้า เท่า แต่ว่าสวนทางกับ Put Call Open Interest ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามสี่ เท่า โดยมี ในส่วนของ Implied Volatility โดยรวมในฝั่งของ Call Option ที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกับ Put Option ต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ก็ยังสะท้อนภาพรวมตลาดที่ มองว่ายังมีความผันผวนของ ดัชนีระหว่างวัน ดังนั้นก็แนะนำให้ทยอยทำกำไรในส่วนของ short put สัญญาเดือนมิถุนาที่ราคาใช้สิทธิ์ แปดร้อยหกสิบ จุดออกไปก่อนเพื่อ อรอประเมินความคืบหน้าจาก ปัจจัยภายนอกทั้งในส่วนของยุโรปแล้วก็สหรัฐที่จะมีเข้ามาในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อรอเปิดสถานะใหม่ใน เซ็ต ห้าสิบ Index Option ในสัปดาห์หน้า ส่วน Single Stock Future แนะนำ สำหรับผู้ที่มีสถานะลองใน ไอ ที ดี เอ็ม หนึ่งสอง ให้ทยอยทำกำไรเมื่อปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือระดับ สามจุดเจ็ดห้า บาท โดยเมื่อวานเริ่มเห็นการพักตัวของราคาตามเครื่องมือ ไอ เอส ไอ แล้วก็ ในส่วนของ Modified Stochastic แต่ก็มองในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี เองที่ยังยืนเหนือเส้น Zero Line ได้ต่อเนื่องก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณบวกต่อ ทิศทางของราคาแต่อย่างไรก็ตาม ก็มองว่าราคาที่ปรับตัวขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้ อาจจะเริ่มมีการพักๆตัวได้บ้าง ก็แนะนำเน้นเป็นการทยอยทำกำไรออกไป ส่วน ไอ วี แอล เอ็ม หนึ่งสอง เมื่อวานบวกขึ้น ต่อเนื่องอีกเล็กน้อย โดยมีในส่วนของ indicator ทุกตัวที่ยังคงให้ค่าสัญญาณบวก ก็ยังมองแนวโน้มการปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปด บาท ก็ยังให้ถือสถานะลองต่อได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สามสิบสี่ บาท ส่วน คิว เอช เอ็ม หนึ่งสอง เมื่อวาน ราคาพุ่งขึ้นตามราคาของหุ้นอ้างอิงที่ทำจุดสูงสุด ได้ในรอบ เก้า เดือนพร้อมกับ volume ที่เข้ามาหนาแน่นในส่วนของฟิวเจอร์แล้วก็ในส่วนของ หุ้นเอง โดยมีในส่วนของ indicator ทุกตัวที่ให้ค่าสัญญาณบวกเป็นแรงหนุน ทั้งนี้มองในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่กลับมาเป็นบวกต่อราคาหุ้นแล้วก็ฟิวเจอร์ก็คือในส่วนของแนวโน้มคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปีนี้ที่จะดีขึ้น ทั้งในส่วนของรายปีแล้วก็รายไตรมาส รวมถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของยอดขายตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองเป็นต้นไป ก็มองว่าน่าจะเป็นแรงหนุนเข้ามาในช่วงสั้นเก็งกำไรลองได้โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ บาท ส่วน Commodity Future ถ้ามองในส่วนของตัว ราคาทองคำที่ร่วงลงมากว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตลาด ทองคำในสหรัฐ แล้วก็ในส่วนของตัว Spot Gold เองก็ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญต่อออนซ์ในช่วงเช้านี้ ขณะที่ Spot Silver เองก็ปรับตัวร่วงลงมาเช่นกันอยู่ที่ระดับ สามสิบจุดศูนย์แปด เหรียญต่อออนซ์ ทั้งนี้ ในส่วนของ แรงกดดันก็มาจาก ความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจในสหรัฐแล้วก็ยุโรปหลังจากที่มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างอ่อนแอ แล้วก็ในส่วนของผลการประชุมจาก อี ซี บี เองก็ไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดมากนัก โดยทั้งนี้ยังรอดูในส่วนของข้อมูลการการจ้างงานในสหรัฐที่จะมีการประกาศออกมาในคืนนี้ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองก็ปรับตัวร่วงลงเช่นกันมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่สี่ เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งก็ใกล้กับในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ สองร้อย วัน โดยช่วงเช้านี้ก็มีการ ทรงๆอยู่ที่บริเวณดังกล่าว แต่ก็มองว่าแนวโน้ม มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ต่อ เนื่องจากถ้ามองในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันจากอิหร่านเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างมาก หลังจากที่ในส่วนของ โอเปก เนี่ย มีการผลิตน้ำมันออกมาในปริมาณที่สูงขึ้น แล้วก็นักลงทุนเองมองว่าในเรื่องของการเจรจาระหว่างชาติตะวันตกแล้วก็อิหร่านเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มออกมาในเชิงบวก ดังนั้นเนี่ยในส่วนของเอ่อตัว Gold Future วันนี้ จึงแนะนำว่าอาจจะต้องทยอยทำกำไรในส่วนของผู้ที่มีสถานะ Long จี เอฟ เอ็ม สิบสอง แล้วก็ จี เอฟ สิบ เอ็ม สิบสอง ออกไป ส่วน Silver Future เองแนะนำให้ วันนี้ หลังจากที่ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงก็ มองว่าวันนี้น่าจะพักตัวอยู่ดังนั้น จึงแนะนำว่าอาจจะต้องรอจังหวะที่ดีดตัวขึ้นไปใหม่เพื่อเปิดสถานะ short โดยตัดขาดทุนที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสำหรับในส่วนของ เอส วี เอ็ม สิบสอง ส่วน Brent Crude Oil Future แนะนำให้เปิดสถานะรอ เปิดสถานะ short บี อาร์ เค สิบสอง ถ้าหากว่าหลุดระดับ สามพันหกร้อย บาทลงไป โดยทั้งนี้ มองว่า มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะปรับตัวลดลงต่อเนื่องจาก มองในเรื่องของความกังวลของอุปทานน้ำมันที่ คลายลงก็ยังเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของราคาน้ำมันในส่วนของเบรนท์ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ